หลวงพ่อฤศีลิงดำท่านได้เทศตอนวิธีการปล่อยวางของจริงและตายแล้วจิตไปไหนคะ่ะไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันคะ่ะเวลานี้การเวลาที่จะเจริญพระกรรมฐา,านใกล้เข้ามาแล้วขอท่านหลายเตรียมตัวเตรียมใจรวบรวมกำลังใจ ให้ทรงอยู่ในรมของบารมีสิบทธัตตรวจใจดูว่าบารมีสิบทธัตของท่านมียการครบถ้วในใหรือไม่เพียงใดในบริการหนึ่งจรณะสิบห้าบริการเป็นข้อวัดปฏิบัติที่บรรดาพิสุสมณนนแล้วบาโสบาศิกาทั้งหลายจะต้องประพฤติปฏิบัติ ท่านลงใคร้ครุนว่านับตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาถึงเวลานี้จรณะสิบห้ารายการของท่านมีครบถ้วนหรือไม่เพียงใดถ้าหากว่าไม่มีการครบถ้วนแล้วคขอยโปรดระมัดระวังควบคุมกำลังใจอยู่ให้เป็นปกติสามารถครวบคุมบารมีสิบระการกับเจรณะที่ห้าครบถ้วน มิฉะนั้นแล้วการอุปสมบทปรรกชาหรือว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์ของท่านอย่าพลาดความหมายนั่นก็คือต้องลงอบายภูมิอันนี้เป็นกติขมันดาท่านหลายที่ต้องคิดย่อยไปเสมอสำหรับต่อนนี้ไปก็จะได้คุยกันเรื่องก่อนเจริญพระกรรมฐา,าน วันนี้ขอภาวะการตายของผมครั้งที่สามมาเล่าให้ท่านท่านหลายฟังเพื่อเป็นนิทัศนะรู้ว่าคนทุกคนนะต้องตายดีกันทั้งหมดอย่าเพิ่งคิดว่าเราจะไม่ตายแต่ดูว่าเมื่อตายแล้วนี่สิ เราจะไปอยู่ที่ไหนกันแน่เพราะเขตที่จะตายก็มีอยู่ว่าอาบายภูรมสีหรือว่าเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติรจชานหรือว่าเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเบญดาทเทวดาเกิดเป็นพรหมหรือว่าไปะนิพาน การที่จะไปเกิดในที่ทุกสถานตามที่กล่าวมามันไปได้โดยอำนาจการกระทํำของเราถ้าอารมณ์จิตคิดชั่วที่อย่างเดียวเราก็ไปเกิดในอบายภูมิถ้าอารมณ์จิตคิดดีก็ไปเกิดเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างหรือว่าไปน,านิพพานวันนี้ขอนำเรื่อง <c oughs> อีกการที่ผมต้องเข้าถึงความตายวาระที่สามเป็นอันว่าคราวนั้นหลังจากการตายวาระที่สองผ่านมาภารกิจก็เต็มไปด้วยความหนักมากทั้งการก่อสร้างการบริหารงานทุกอย่างโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งชาวบ้านทันหางานให้ใช้ให้มาก ถึงแม้เวลาจะป่วยไข้ไม่สบายท่านก็อยากจะใช้พระเวลาเช้าพระจะทำบัตรสวดมนต์ชาวบ้านท่านก็อยากใช้เวลาเย็นพระจะทำบัตรสวดมนต์คนทบ้านท่านก็อยากใช้กลางคืนเวลาจเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานชาวบ้านท่านก็อยากใช้และว่าถ้าใช้ไม่ได้ท่านก็โกรธ ดูสภาวะเหมือนกับว่าพระที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเป็นลูกจ้างของชาวบ้านในเวลานั้นอาศัยที่ผมได้ศึกษาจริยธรรมจากคุณพ่อปานบัตนบานมงโคลอําเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอย,ยุธยาพอมีความเข้าใจในเรื่องของจิตมีความรู้สึกว่าผมเองมีภาระหนักมาก จนทั้งมีความคิดเห็นว่าการเป็นคราวาติมีความสบ,บายมากกว่าก็อ,อะไรเพราะาถูกชาวบ้านใช้ทั้งกลางวันกลางคืนงานประจำในสมณกิจก็ต้องทำงานปกครองก็ต้องทำงานก่อสร้างก็ก่อสร้างคราวเดียวหลายๆายวัดมันก็หนักมากอยู่แล้วแต่ว่าชาวบ้านท่านก็ยังขยันใช้ การใช้พระบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าชาว่้านเขาไปหาพระกันหากว่าท่านทาั้งหลายได้เจตุปฎทยา,ยานท่านจะทราบว่าบางคนที่เขามานี่สภาพอาทิสมานกายเต็มบฏิการไฟเผาและว่ามีการผูกเครื่องพันธนาการ มีอสันภาวุธสับฝันคนประเภทนี้อารมณ์ใจจะไม่มีความสุขเพราะนั่นอารมณ์อธิสมานในกายของเขาเป็นอาบายาภูมิไปแล้วแล้ก็มาหนังคิดว่าไฟเขาลุกพ่วมตัวภายในถ้าเราจะไม่ทำให้เขาตามที่เขาต้องการถ้าเขาโกรธไฟมันก็จะลุกมากกว่านั้น ถ้าทําให้ไฟก็เสือไม่กันเพราะในฐานะที่ใช้พระไม่ได้มาด้วยความเคารพนับถือ <c oughs> แต่ก็ได้พยายามค่้ยความเมตตาจึงทำให้แต่เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วเลิกถือว่านี่ที่จะต้องชำระแบบนั้นไม่มีจึงถือระเบียบเป็นสำคัญ เวลาใดเป็นเวลารับแขกเวลาใดเป็นเวลาทำงานประเภทไหนจะรักษาเวลานั้นโดยเคร่งครัดและจะไม่ให้อภิสิทธิ์แก่ใครทั้งหมดถือตอนนี้ถือว่าหมดกิจรือหมดภาระที่จะพึงทำมีภาระอยู่อย่างเดียวคือการทรงชีวิตอยู่เพื่อใหธรรมะแก่บ,บรรดาท่านพุทธบริษัทเท่านั้น ดันั้นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องท่านเนื่องเข้ามาแล้วก็จะถูกปฏิเสธทันทีอน,นี้ก็เพราะว่ามันไม่เกิดคุณไม่เกิดประโยชน์เป็นอันว่าภาระในคราวนั้นผมหนักมากผมกำลังป่วยเกือบจะเดินไม่ไหวแต่ปีเดียวกันต้องสร้างอุโบสถทั้งสองหลังพร้อมกัน ผมก็พยายามเร่งรัดคิดว่าชีวิตจะไปไม่รอดเดินเกือบจะไม่ได้อยู่แล้วเร่งรัดในการก่อสร้างพระโมสดสองหลังเสร็จภายในปีเดียวเพื่อทำการฝังลุนิมิตเสร็จทำเดือนเดียวกันหลังจากนั้นก็เดินทางเข้าโรงพยาบาลทันทีการเข้าโรงพยาบาลคราวนี้ ความจริงขณะที่ไปก็รู้สึกว่ามีแรงแต่พอเข้าไปถึงโรงพยาบาลท่านผู้อำนวยการมาพบหน้าเขาท่านถามว่ามาทำไมก็ตอบเพียงว่าต้องการให้หมอตรวจโรคไม่ทราบว่าร่างกายมันเป็นอะไรท่านก็จุงมือเดินไปห้องคนไข้เป็นห้องพิเศษ แล้วท่านก็บอกว่านิมนนอนในห้องนี้ก็บอกกับท่านว่าวันนี้ต้องการให้หมอตรวจโรคลก็สั่งยาไม่ใช่จะมาน,นอนที่โรงพยาบาลท่านพูดในอาการผู้มีจิตอารีท่านบอกว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาลไม่ใช่วัดอำนาจเด็กขาดอยู่ที่หมอเวลานี้ท่านเป็นคนไข้ท่านต้องปฏิบัติตามคำสั่งของหมอยังจะกลับวัดไม่ได้ จึงกว่าหมอจะสั่งให้กลับเป็นอันว่าในเมื่ออยู่ในโรงพยาบาลก็ต้องตามใจท่านวันที่ไปได้ก่อนที่ไปก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นอะไรแต่ความจริงหมอเห็นหน้าแล้วท่านทาก <c oughs> พอตึงเวลากลางคืนอาการประหลาดทั้งร่างกายมันก็ปรากฏ นั่นคือการจุกเสียกแน่นมันเกิดขึ้นในเวลาประมาณใกล้ๆอย่าสองทุ่มมันจุกมันเสียดมันแน่นขึ้นมาเต็มหน้าอกจนเกือบจะให้ใจไม่ไหวก็ต้องอาศัยอนนาปานุสติกรมาทานเข้าคม่มเือกำหนดจับลมห้ใจเขาออกให้มีอารมณ์เป็นฌานแต่จิตเป็นพอจิตเข้าถึง สมาธิอันดับที่สุดก็ปรากฏว่าไม่รู้สึกว่ามันมีทุกขเวทนาต้องทรงอาการอยู่อย่างนั้นจนกว่าทางร่างกายมันจะคลายตัวเมื่อเวลาผ่านไปชั่วโมงเสษเศษมันก็หายอาการจุบเสียก,ก็หายคนเลิกก็ถอนสมาธิใช้อารมณ์ใคร่คนอารมณ์จิตตามปกติ แต่ขอบ่อยแต่ทราบว่าพอผมเดินเข้าโรงพยาบาลในขณะเดียวกันนั้นก็มีความรู้สึกที่ว่าร่างกายนี้ไม่มีความหมายสำหรับเรามันต้องตายแน่ทรัพย์สินทั้งหลายไม่มีสำหรับเราเวลานี้พ่อไม่มีแม่ไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีเวลาที่มีคนเขาไปเยี่ยม เขาไปถามเรื่องทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่ก็เลยบอกให้เขาทราบว่าเรื่องอื่นห้ามพูดเวลานี้มาเยี่ยมคนไข้จะถามได้อย่างเดียวว่าอาการมันเป็นยังไงบ้างเรื่องทรัพย์สินเรื่องญาติเรื่องพี่เรื่องน้องห้ามพูดทั้งหมดแล <c oughs> าเวลานี้ไม่มีอะไรทั้งหมดแม้แต่ร่างกายนี้มันก็ยังจะตายแล้วจะห่วงอะไรก็ทรัพย์สมบัติ <c oughs> หรือว่าจะไปสนใจอะไรกรับญาติพี่นอ้องและเพื่อนผู้ความจริงการป่วยคราวนั้นก็ยังมีบุคคลผู้เห็นแก่ตัวไปใช้อีกใช้ตรวจนั่นตรวจนี่ก็นุ่รู้สึกสงสารคนพวกนี้ว่าอยู่ดีๆไม่ครอบรอบชอบลงนรก พอเขาเอบเอยปา,ากใช้ก็เห็นว่าอาธิษมานในกายของเขามีไฟพ่วมขึ้นมาทันที <c oughs> นี่เป็นอันว่าท่านผู้นั้นเป็นอาบายเป็นสัตว์ในอาบายภยูปแ,แล้วก็ทําให้แต่ว,ว่านี่การป่วยเคลื่อนขึ้นมาวันที่สองเวลาเดียวกันอาการจุกเสียดมันก็เกิดขึ้นเหมือนวันที่หนึ่ง ก็ต้องรวบรวมกำลังของสมาธิในด้านอนาปานุสติกรรมฐานคมอารมณ์พอจิตเป็นสมาธิความรู้สึกในวุทุกเวทนามันก็หายไปพอถึงวันที่สามเวลาประมาณทุ่มเศษมีความรู้สึกว่าเจ้าการป่วยอย่างนี้มันจะต้องปรากฏอีก เดี๋ยวเรียกพยาบาลมาคอยไขยเตียงในอยู่ในสภาพนั่งมีหลังเพียงสบายแล้วบอกหพยาบาลออกจากห้องไปแต่ก่อนที่แกยะออกจากห้องบอกว่าคอยใส่กุญแจข้างนอกไปด้วยเป็นอนุว่าก็เลยตั้งท่าซะก่อนเลงว่าเจ้าจุกเจ้าสเสียดมันจะมา การตั้งท่าก็คือจับอารมณ์เป็นสมาธิเด้วยนาปานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสติกรรมฐานควกกันพอเริ่มใจสบายก็ปลดอารมณ์ลงมาถึงอุปจาระสมาธิพิจารณาทุกข์ของร่างกายว่าที่องค์สมเด็จรตสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าชาติวิธุขาความเกิดเป็นทุกข์นี่มันเป็นของจริง เจราวิทุขขาความแก่เป็นทุกข์มันก็จริงเมื่อนำบิทุกขังก่อนจะตายมันเป็นทุกข์ก็จริงเป็นอันว่าขันห้านี่เป็นปัจจัยของความทุกข์ขันห้ามไม่ได้อำนวยประโยชน์ความสุขให้แก่เราเลยเมื่อมีความหยาดรู้สึกอย่างนั้นใจสบายที่ว่าถ้าขันห้าม,มันจะพังเส้นได้เวลานี้ก็ดี เราจะได้หมดสภาวะแห่งความเป็นธาตุเพราะ้นเนมื่อขันห้ามันทรงอยู่เราก็เป็นภาสของกินเหลตันหาวปาทานและกศุศลกรรมอยู่ตลอดไปต้องปรนเปรยมอมนุษย์รการทั้งปวงบริหารตัวของตัวเองยังไม่พอยังจะต้องรับใช้นอกรีนอกรอยของคารวะที่ไม่มีจริยธรรม หรือว่าไม่มีมันญ,ญาติอยู่อีกอาการอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราต่อไปถ้าขันห้ามันพังเราพอใจและขึ้นชื่อว่าขันห้าอย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีกเพราะมันเป็นทุกข์ขึ้นชีอว่าสมบัติใดๆที่มีอยู่ในโลกไม่จะไม่มีสำหรับเราอีกเขึ้นชื่อว่าโลกอย่างนี้เราไม่ต้องการ หลังจากนั้นก็คุมกำลังใจให้เป็นสมาธิจิตก็มีอารมณ์สงบความจริงจิตเข้าถึงจุดสงบรวดเร็วมากมีความสุขมีความเอิบอิ่มร่างกายมันจะเป็นยังไงจิตไม่รับรองไม่รับทราบ มาตอนนี้พอมีอารมณ์สบายใจมีความสุขใจมีความปลอดโป่งร่างกายเนี่มันจะจุกพันเสียดไม่รับรู้ไม่รู้มันซะเลยเวลานั้นก็เห็นภาพท่านท่านหนึ่งเป็นพรหมสวยมากเพราะว่าเรื่องของเทวดาในเรื่องของพมนี่ผมฝึกมากับพ่อปานมันเป็นอาการชิน <c oughs> ไม่มีอะไรเป็นของแปลกพรพบกันจนชินในขณะนั้นก็รู้ว่าพรมท่านบนั้นคือสามบดรีพรมท่านมายืนอยู่คนหนาท่านก็เรียกบอกว่าสัมภเกสีเวลานี้สมเด็จนิมนท์ท่านให้ไปพบพรท่านพูดอย่างนั้นก็เลยบอกว่าเอ้า ตกลงไปก็ไปสมเด็จไหนท่านผู้ฟังไม่ต้องรับทราบอย่าไม่บอกท่านว่าสมเด็จท่านผู้นั่งคือใครเมื่อท่านเดินไปก็ตามท่านไปแต่พออีกกายอีกกายหนึ่งมันออกจากกายเนื้อเขารู้สึกว่ามันมีความสวยสดงดงามมีความปลอดโปรง่ง มีความเบามีกายใสรัศมีกายผ่องใสมากกว่าความการตายครั้งที่สองยังได่มีความรู้สึกว่าภารกิจของเราที่มากเวลานั้นรู้สึกว่าการจเจริญกรรมฐา,านในแบบนั่งสมาธิใช้เวลานานๆานานจะไม่มีเลยมีแต่อารมณ์ใจปกติที่เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปนอนิจจังเป็นของไม่เที่ยง แล้วก็ถ้าเราไปยึดถือมันก็เป็นทุกข์ในที่สุดสภาวะทั้งหมดมันจะสลายตัวใครเขาจะด่าเขาจะสนเสริญไม่สนใจ <c oughs> สร้างใจสบายไว้เป็นปกติถือว่านะัเที่โลกเกอ,อันินงที่โตคนไม่ถูกนินทานเลยไม่มีในโลกเรื่องการนินทานว่าร้ายนี่ผมไม่สนใจมันนาน มันมีความสุขใจเขาจะว่าเขาจะชมกระชางเขามันเป็นเรื่องของเขาเรื่องของเรามีอย่างเดียวรักษากําลังใจให้เข้าถูกตามแบบเฉบับขององค์สมเด็จตัสมาสมุทธเจ้าที่สอนก็มีการคุมบารมีสิทมีจรณะสิบห้าเป็นสําคัญแล้วก็ทําลายนิวรณ์ห้าบริการควบคุมารมตาจริต ตามนิองค์สมเด็จพระธรรมสามมิตรสรงสอนอันนี้ผมทำผมได้เสมอถือว่าเป็นอารมณ์ปกติไม่มีอะไรเป็นเครื่องหนักจะคุยอยู่จะทำงานอยู่ปกติผมไม่ปล่อยอารมณ์แม้จะทำงานเหนื่อยแสนเหนื่อยก็ยิ่งดีเป็นโอกาสมากเมื่อท่านคมท่านผู้นั้นพาเดินชมสวรรค์ ตั้งแต่สวรรค์ชั้นที่หนึ่งถึงสวรรค์ชั้นที่หกแล้วก็ผ่านรูปภปพรมตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่แปดต่อชั้นที่กเก้าเวลานั้นดูมันว่าจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเวลาขึ้นไปถ้าอชี้ไปทางท้ายมือท่านบอกว่าดินแดนทางท้ายมือนี่ที่อากาศแปรดูระยะคล้ายกับเพชรพอแงสงพระอาทิตย์ <c oughs> สะท้อนแสงพะอาทิตย์พระราชาไปหมดท่านบอกด้านแดงของอรูปประพรมิมรูปประพรมนี้ไม่ได้อยู่เหนือ,อรูปประพรมขึ้นไปเป็นแดนอีกแดนหนึ่งต่างหากและท่านก็ชวนชมมาชม,ชมเกของพรม,มทั้งหมดถึงพรมชั้นที่สิบหกและท่านก็ชี้ให้ดูท้องฟ้าต่ำๆท่านบอกว่าสมเด็จอยู่บนโนน,น ข่านขึ้นไปแต่ผู้เดียวกันแล้วกันความจริงกายขึ้นไปตั้งแต่ต้นถึงพมชั้นที่สิบกรู้สึกว่ามีแรงดีมาก <c oughs> แต่ว่าตอนที่จะขึ้นไปต่อไปนี่สิเมื่อก้าวเท้าขึ้นไปทีแรกรู้สึกหมดแรงเหมือนกับคนไม่มีกำลังกายจะไม่ไปก็ไม่ได้เพราะว่าได้รับคำว่าเป็นคำสั่ง ก็เดินไปอย่างคนโผเผีผเผีขึ้นไปก็ไปพบอาการอาคารหลังหนึ่งพื้นเลยรู้ว่าพื้นที่ดินเลืรู้วกำแพงแก้วมีซุ้มสวยสดงดงามมากด้านนอกเป็ประตูหน้าหน้าซุ้มประตูนะเหมือนกับประสุูวัดนะี่แหละแต่มันสวยกว่ามากมีพรมสี่าน ด้านในก็มีพรมสี่ท่านพรมแท้เลยว่แท้ผมก็ไม่รู้เห็นแต่ตัวเหมือนผมแต่สวยมากเดินเข้าไปภายในดูพื้นที่เดินเหมือนแก้วผสมทองเดินเข้าไปพบอาคารสามหลังมันสวยจริงๆสวยยิ่งกว่าดินแดงของอพรมชั้นที่สิบหก ซึ่งวรนดาสวรรค์ระพรมแล้วถ้าพรมชั้นที่สิบหกนี่สวยมากแต่ว่าที่นี้สวยกว่านั้นการเดินไปมันหมดแรงก็เดินไปถึงข้างหน้าอาคารสามหลังคลา้ายๆกับหอละคังที่ก็สวยสดงดงามเป็นที่เษษที่เ็นนอนลงแตไปที่นั้นดูพื้นคล้ายๆแก้วผสมทองไปหมดพักวบริเวณ ขณะนิ่นนอนลงไปหันหน้าไปทางทิศตะวันออกก็พอดีตาเห็นพระองค์หนึ่งเดินมาทางด้านทิศตะวันออกเปล่งฉับพันรางสีรสมิ้บเิการสวยสดงดงามมากท่านเดินเข้ามาทางกำแพงไม่ได้เข้าทางประตูมีความรู้สึกว่าท่านจะเข้าได้ยังไงก็พอดี พอท่านเดินมาถึงกำแพงกำแพงมันก็แยกตัวหดเข้าไปเป็นช่องให้ทดานเข้ามาท่านเลยมาแล้วกำแพงมันก็ติดกันก็รู้สึกแปลกใจท่านมาถึงได้ก็ม,มานั่งลงที่ผมนอนผมก็เลยลงมากลางธรรมสการท่านท่านก็ถามว่ามีความรู้เคยคิดมาไม่ว่าอยากจะมาพระนิพพาน ตอนนั้นใครๆเขาก็ว่านิพพานศูนย์กันทางนั้นผมกันเลยบอกท่านว่าเพราะผมไม่มีแรงบอกผมไม่เคยคิดที่จะมานิพพาน,นท่านได้บอกว่าเคยรู้เคยมีความเข้าใจไม่ว่านิพพานในะอยู่ที่ไหนแล้วกระเบียนท่าว่าไม่รู้ท่านถามว่าที่นี่เขาเรียกว่าอะไร ก็ตอบว่าไม่รู้ท่านถามว่าพรหมชั้นที่ดีบหกรู้จักไหมก็บอกว่ารู้จักเขาผ่านมาแล้วท่านก็เลยบอกว่าถ้าเลยพรหมชั้นที่สิบหกเขาเรียกว่านิพาน์นิพันธ์ไม่ใช่มีสภาวะสูนนิพันธ์เป็นคาว่างอย่างเยี่ยงสําหรับกิเลสนิพันธ์เป็นแดนที่มีความสุขท่านก็ย้ำถามอีกว่าอยากจะมานิพันธ์ไหม กาตอบฉันอกว่าไม่เคยอยากจะมาเพราะไม่เคยคิดไว้คำว่านิพานนี่จะถึงได้ในชาตินี้นี่ขอเล่าลัดๆเพราะเวลาเหลืออีกสองสามนาที่านก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวจะรู้ท่านกระี้ด,ดูท่อนไม้สิท่อนสันส้นๆเป็นไม้บางๆสันส้นๆถ้าเรียกพระมาเก้าวออก มีหลวงพ่อปานอาจารย์เ็นองค์ที่สามพระก้าองค์มาถึงก็หยิบไม้องละ,อละท่อนละท่อนละท่อนแบกเดิเนไปนสบายไม่รู้สึกว่าหนะักไม้มันสิบท่อนก็เลยหนึ่งท่อนท่านก็สั่งบอกว่าถ้าชิ้นนั้นเือจงแบกไม้ท่อนนั้นองก็เลยตอบท่านบอกแบกไม่ไหวแต่ก็บอกว่าไหวหรือไม่ไหวก็ต้องแบก ผมเข้าไปได้เขาตั้งท่ายักแย่ยักยันคิดว่าไม้มันจะหนักกอจับเ้าจิงๆไม้มันเบาเหมือนกันดาษเอาขึ้นบา่ารู้สึกว่ากําลังไม่ทราบประมาจากไหนเดินแบบสบายจะตามพระผู้นั้นไปพอเดินไปได้หน่อยหนึ่งท่านก็เรียกมากบอกว่าไม้วางซืขขอก่อนท่านบอกว่ากําลังใจของเธอเนี่ยถ้าตั้งใจจริงๆมานิพ่านได้ในชาตินี้ แต่ด้ว่าเธอยังจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ต้องกลับไปก่อนเวลานี้เธอสนใจในสมาบัติเชื่อสมถะภ,ภาวนามากกว่าวิปัสนาภาวนามีวิปัสนาภาวนาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเพรเวลาที่จะเข้าเขตนี้จึงไม่มีกําลังกลับไปตั้งใจฝึกฝนในด้านวิปัสนาภาวนา แล้วในที่สุดจะมีโอกาสมาในที่ได้แล้วท่านแนะนำสั่งสอนมาเขากลราบไปยย่อว่าจงอย่าคิดยึดถืออะไรทั้งหมดในโลกร่างกายก็ดียายก็ดีพี่ก็ดีน้องก็ดีพ่อก็ดีแม่ก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างจงยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรา เมื่อเราวางภาระในขันห้าเขีนได้แล้วแล้วก็วางภาระทุกอย่างในโลกเช้นได้หมดคนประเภทนี้เมื่อสิ้นชีพสังขารแล้วก็ปรากฏว่าจะต้องเข้าถึงพระนิพพานทุกคนอรหัรตดาท่านพุทธสาวสนิก,กชนและเพื่อนสาธรรมิกาวันนี้ต้องยอมมากเพราะเวลาไม่พอ สำหรับวาระแห่งการตายครั้งที่สามตั้งแต่เริ่มบอกกันมาก็หวังว่าพอจะเป็นแนวทางของท่านหลายที่จะมีความเข้าใจในการประพฤติปฏิบัติสมณธรรมว่าไม่ต้องไปนั่งหลับตาเปล่งเสมอไปเวลาลืมตามีความสำคัญให้วางภาระของสังขารทีห่หมดอย่าไปยุ่งกับมีวรห้าประการ แนวตั้งใจเจริญสมถกรรมฐานมิปสัสสนากรรมฐานผลพระนิพพานย่อมจะมีการพัฒน้สูงความปัรถนาสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะว่าเวลาก่อนวกรรมฐานนี้ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วขอทุกท่านผู้รับฟังย่งมีความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลหากประสงค์สิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสงความาปารถนาจงทุกร